เข้าใจถูกแล้วค่ะ <laughs> จริงๆก็เรียบร้อยนะ เรียบร้อย เรียบร้อย จริงๆเป็นคนที่ชอบของน่ารักค่ะ แต่ว่าไม่ชอบอะไรที่มัน น่ารักติดกับตัวแบบแต่งตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบแบบเนี้ยดู น่ารักไปหมดเลย เห็นไหม <laughs> คือแบบ เป็นเรื่องที่ <sighs> แบบยังคิดว่าเพื่อนเลยทุกคน <laughs> ฉันจำจนวันตาย <laughs> เยอะนะ อันนี้ก็คือ เป็นคนที่ถ้าไม่ค่อยได้คุยด้วยก็ จะไม่ค่อยได้พูดด้วยก็จะแบบนิ่งๆเงียบๆก็จะดูหยิ่งนิดนึง แต่ถ้ารู้จักแล้วแล้วก็ จะ ฉันเนียบอะไรอ่ะ ฉันเนียบเหรอเนี่ย ไม่ตลก เอาอะไรมาตลกเนี่ย ผักขม2 ขวบ แล้วก็2 ขวบ กำลังจะ2-3 ขวบ เดี๋ยว ใช่ ใช่เลย จริงๆก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ต้องเรียบเรียงคำดีๆ แล้วก็พูดไม่ชัดด้วย ปกติ จะพูดแบบ ถ้ารีบๆก็จะพูดไม่ชัดอะนั่นแหละ ก็ไม่ได้แต่งต่องอ่ะ ไม่